ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับ มีพรสวรรค์แล้วก็มีความรู้ แล้วก็ทุกคนเก่งกันอยู่แล้วครับ ถ้าเรายังไม่เจอทางที่ใช่ของเรา เราก็ลองทำทางที่ไม่ใช่ของเราไปก่อน และทางที่ไม่ใช่ของเรานะครับ มันจะตัดไปเอง แล้วก็มันจะพาเราไปหาทางที่ใช่ของเราเองครับ มันได้ประสบการณ์มากกว่าที่ได้รับเกียรติบัตรครับ ชีวิตในตอนเด็กนะครับ ผมเติบโตมากับคุณตากับคุณยายครับ โดยที่คุณพ่อกับคุณแม่ครับไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เนื่องจากมีภาระทางบ้านครับ การไปทำงานช่วยคุณตาคุณยายนะครับ ผมเริ่มตอนประมาณ 6 ขวบครับก็คือตอนอนุบาลครับ เป็นงานเล็กๆน้อยๆไปช่วยเช็ด ไปช่วยมัดขาวัวทีนี้ ผมก็ฝึกมาเรื่อยๆฝึกมาเรื่อยๆจนผมเริ่มรีดนมเป็นครับ ผมก็ไปทำอย่างอื่นบ้าง ไปผสมอาหารบ้าง ไปให้อาหารวัวบ้าง ไปให้ฟางวัวบ้าง จนถึงตอนนี้ครับ ผมรู้สึกว่า ผมทำได้เกือบทุกอย่างภายในฟาร์มแล้วครับคลุกคลีกับวัวมาตั้งแต่เล็กๆแล้วครับ วัวรีดเหมือนกันครับว่า พอมันโตแล้วก็เข้าไปด้านใน มีอาหารครับ มีหญ้า แล้วก็มีข้าวโพดหมักครับ แต่ว่า ตอนนี้ฟาร์มผมนะครับ มีวัวประมาณ 70 ปลายๆจะ 80 แล้วครับ ก็มีทั้งวัวเล็ก ลูกวัว โครุ่น แล้วก็มีโคที่ท้อง แล้วก็มีโครีดด้วยครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ตากับยายผมเริ่มต้นจากวัวประมาณ 7-8 ตัวครับ เป็นอาหารที่เขาเรียกว่าขี้แป้ง มันทำมาจากมันสำปะหลังครับ ก็เป็นอาหารหลักของวัวบ้านผม ต้องเช็ดเต้านมมันครับให้สะอาด ก็มีเช็ด มีมัดก่อน มัดขามันไว้แต่ถ้าเราไม่มัดมันก็ไม่เตะหรอกครับ แต่ว่า ปลอดภัยไว้ก่อน ก็มัดขาเสร็จแล้วก็ เช็ดเต้ามันครับ เช็ดตรงหัวนมมันแล้วก็เอาที่เครื่องรีดอะครับ ใส่ แล้วก็พอมันหมดก็ถอดออกเอาไปเทใส่ถังครับ เปิด playlist ไปเรื่อยๆครับ ชอบแนวนี้แหละครับแบบ T-pop แล้วเราก็ไปขาย ขยับออกไป ขี้วัวสดครับที่มันขี้ในซองที่รีดนม แต่ว่าเราจะออกไปตากไว้เพื่อตอนที่มันแห้งเราจะได้เอาไปขาย การเข้าหาคนนะครับ ผมรู้สึกว่า มันเป็นเหมือนพรสวรรค์ของผมอยู่แล้วแบบ เกิดมาก็อาจจะมีเลยอย่างเงี้ยครับ คือผมเป็นคนที่ชอบพูดนะครับ เป็นคนที่ชอบพูดกับ จะมีบ้านหลังใหญ่ๆ ก็เอาไว้นอนเหมือนกัน เอาไว้ทำอาหารเหมือนกัน ผมมีบ้านหลังเล็กๆหลังละล้าน2 ล้าน กับหลังละ10 ล้าน ก็เอาไว้นอนเหมือนกัน เอาไว้ทำอาหารเหมือนกัน ผมมีรถคันละ10 ล้านกับคันละล้านเดียว ก็เอาไว้ขับไปทำงานเหมือนกัน ผมอยากได้อยู่แล้วครับ ที่เป็นของราคาแพงๆ แต่ว่าผมก็ต้องพอประมาณตนเองว่า ผมมีเงินถึงขั้นนั้นหรือเปล่า แล้วก็ประมาณตัวเองว่ามันจำเป็นจริงๆไหม นี่แหละครับ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าต้องรู้จักประมาณตนเองแล้วจะทำให้ไม่โกงครับ บางตัวก็อยู่ตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับ อย่างตัวเนี้ยตัวที่มีเขายาวๆเนี่ย ตอนเด็กๆก็ทำเหมือนทำเล่นๆอย่างเงี้ย พอไปเล่นบ่อยๆทำทุกวันก็เป็นเอง เดี๋ยวเราไปเก็บไข่กันดีกว่าครับ ไก่แทบจะไม่เหลือแล้วครับ เก็บไว้กินเองเลยครับ ไก่นะครับ ผมก็เลี้ยงประมาณ ตอนแรกก็มี30ตัวแล้วทีนี้มันก็หายไปทีละ2ตัว1ตัวก็เหลือ20ตัวครับ เริ่มต้นนะครับ ก็คือเขามาขายไก่ให้เฉยๆครับ มันแก่กันหมดแล้วมันไม่ไข่แล้ว แล้วมันก็เสียชีวิตไปเกือบหมดแล้วครับ ผักขาที่ยายปลูกไว้ครับ ประมาณ3 4 5ฟองอยู่ เลี้ยงไก่ไว้ให้ตัวเองกินแบบมันดีครับ มันไม่ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายซื้อไข่เยอะ เอา เข้าทางหน่อย เพราะว่าน้าผมเนี่ยก็ต้มไข่กินทุกเช้าก่อนออกไปทำงานเนี่ยครับผมก็ ไม่รู้ครับว่าต้มกินทำไมทำไมไม่กินข้าวดีๆ ต้มวันละ 4-5 ฟองเลยครับ สงสัยน้องยังไม่ไข่กัน แต่พอตาเลี้ยงไก่พวกนี้ไว้ก็ประหยัดเงินไป ได้เยอะเลยครับ เพราะว่าวันหนึ่งมันก็ไข่ประมาณ10 ฟอง 15 ฟองอย่างเงี้ยครับ กินอาหารแบบเดียวกันกับวัวครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประหยัดต้นทุนเยอะครับ แล้วก็ ตอนเย็นนะครับ บางวันก็ทอดไข่เป็นไข่เจียวอะไรเงี้ยครับ ก็มีชะอมตรงนี้ด้วย ก็ เอาไปใส่ไข่เจียว ก็อร่อยดี อันนี้มีกล้วย1 2 3 4 5 6 6เครือเลยครับอยู่นี่ สอยไม่ถึงจริงๆ ต้องตัดต้นทิ้ง แล้วก็เอาต้นนี้ไปให้วัวกินครับ ครับก็คือส่วนของผมนะครับก็จะเป็นส่วนที่ยายปลูกไว้กินในครอบครัวนี่แหละครับ แต่ว่าปลูกเยอะไปหน่อยอย่างเช่นกล้วยนะครับ ก็ได้ออกไปขายบ้างไปแจกให้เพื่อนบ้านบ้าง ก็จะมีพืชผักสวนครัว อันนี้ก็จะเป็นข่าพริกบ้านผมตรงหลังข้อไก่ครับเยอะมาก ฟักทองเต็มบ้านเลยครับ
แล้วก็ปลูกฟักทองนิดหน่อยก็ปลูกต้นไม้ปลูก ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละบักนาวบักฮุ่งบักมะละกอ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ก็ ปลูกไว้เฉยๆแล้วบางครั้งตาก็เอา ขี้วัวมาใส่บ้าง แล้วก็ มันมีน้ำที่มัน ล้นจากตรงนี้ครับ มันก็ไหลลงมาตรงนี้ มันจะแบบเป็นเปียกๆ เพราะว่าน้ำมันไหลลงมาตลอด บ้านผมจะยกขึ้นสูงครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเครื่องปั๊มน้ำอีกอัน น้ำที่เป็นแผงโซลาร์เซลล์ครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์จะ ผลิตน้ำให้เรา พอเราจะใช้เราก็เปิดเอาจากทางด้านบนลงมาครับ ก็ใช้ได้ทั้งวันครับ ไม่ได้เสียตังค์ไฟก็ไม่เสียด้วยครับ
เฮ็ดเป็นเบิดเฮ็ดรีดนมเฮ็ดได้ซุอย่างโอ้ พ่อแม่เขาไปทำงานแต่น้อยๆพู้นแหล้ว ก็ให้น้องไอ้เจ๊งเจ๊งเจ๊งไปตลอดเอาใจใส่ อย่าสิไปฟ้าวไป หลงระเริงกับอย่างอื่นมีอย่างหลายอย่างเนาะซุมื้อนี้บ่ได้บอกยาก ก็บ่ถือว่าดื้อแฮงก็ถือว่า กลับคืนมาได้อยู่
ก็คือช่วงนั้นนะครับมันเป็นช่วงที่ฮึกเหิมฮึกคะนองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะติดเพื่อนจะไปกับเพื่อนตลอดแบบเพื่อนชวนไปไหนก็โอเคไปบางครั้งก็กลับบ้าน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม แล้วคุณตากับคุณยายก็บ่นว่าเป็นห่วงไม่อยากให้กลับบ้านดึก ช่วงนั้นนะครับก็มีไปปาร์ตี้กับเพื่อนด้วยแบบไป ดื่มของมึนเมาบ้าง ตอนนั้นผมยังไม่รู้อนาคตผมเลยครับแบบ ยังไม่รู้จักว่าจะไปเรียนต่อไหนดี จะเรียนต่อสายไหน ไม่รู้เลยครับว่าจะเรียนต่ออะไร ก็เลยคุณตากับคุณยายท่านแสดงถึงความเป็นห่วง ผมก็เลยคิดว่าต้องปรับปรุงตัวเองแล้ว
ก็เป็นห่วงอยู่ มันคนมันสิดี มันจั่งใดอีกก็ดีคันผู้สิบ่ดีนั่นเว้าจั่งใดมันก็บ่เข้าใจสิถือว่าบ่ทันได้นั่นเนาะบ่ทันได้ทำงานก็ได้เป็นทำงานได้เงินใช้นำนี่ก็สิว่าเป็นอภิชาตบุตรพู้นละก็บอกแต่จั่งซี้แหละก็เฮ็ดให้เห็นเขาเห็นล่ะคันยามวันนั้นก็ไปวัดบ่
ผมรู้สึกผมทำผิดพลาดไปก็จริงแต่ว่าไม่ได้รู้สึกเสียดายกับช่วงเวลานั้นครับ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ตอนนี้ครับผมจะทำดีในระยะยาวผมก็เลยไม่เสียดายในระยะสั้นครับ ทัศนคติต่อการเมืองของผมนะครับ นักการเมืองนะครับจะเป็นเหมือนตัวสำคัญเลยครับที่จะพัฒนาให้ประเทศไปข้างหน้าได้หรือเปล่า ถ้านักการเมืองดีครับประเทศนะครับแน่นอนเลยครับว่าจะต้องดีขึ้นแน่ๆ แต่ถ้านักการเมืองไม่ดีอะครับแน่นอนเลยว่าประเทศจะย่ำอยู่ที่เดิม หรืออาจจะแย่ลงไปด้วยซ้ำครับผมก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นนักการเมืองที่ดีช่วยพัฒนาประเทศครับ ที่ผมอยากเป็นนักการเมืองนะครับเพราะแบบมันคือความชอบครับแบบลองไปฝึกงานอยู่เทศบาลแล้วครับได้ใกล้ชิดกับคนที่ทำอาชีพนี้ได้ลองไปฝึกการจำลองทำอาชีพนี้จริงๆก็รู้สึกว่าโอเคครับงานนี้แหละที่ผมอยากทำความสุขของการเป็นนักการเมืองของผมเลยครับผมชอบคุยกับคนนั้นคุยกับคนนี้แบบมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นนะครับ การได้ไปช่วยเหลือประชาชน การได้ไปพบปะกับประชาชนในพื้นที่ครับ แล้วก็การช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ตกที่ยากลำบากครับ นี่คือความสุขของการเป็นนักการเมืองของผมครับ ครูก็พาผมไปที่ต่างๆว่าจะเป็นตอบปัญหารัฐศาสตร์ตอบปัญหาทางกฎหมายอย่างเงี้ยครับ ถึงแม้ผมจะไปแล้วผมไม่เคยได้ถ้วยแต่ว่าโรงเรียนก็ให้ผมไปตลอด ทุกปีอะครับผมรู้สึกว่าผมพัฒนาตนเองมากขึ้นเรื่อยๆครับ อย่างเช่นปีแรกอะครับผมถูกแค่ครึ่งหนึ่งแต่ว่าปีที่แล้วครับผมถูกเกือบหมดเลยครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่ผมไม่ได้เสียใจเลยครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่นิ่งหรือว่าแย่ไปเลยแย่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าผมก็ยังพัฒนาขึ้นมาอยู่ถึงแม้จะไม่ได้รางวัลชนะเลิศไม่ได้รางวัลรองชนะเลิศหรือรางวัลชมเชย ผมก็ไม่รู้สึกเสียใจครับเพราะผมรู้สึกว่าผมทำเต็มที่แล้ว รู้สึกว่ามันได้ประสบการณ์มากกว่าที่ได้รับเกียรติบัตรครับ ประกอบกับคุณครูในโรงเรียนที่คอยให้คำแนะนำแบบสนับสนุนผมในด้านต่างๆด้วยครับ เป็นที่พักพิงเป็นที่แบบให้ผมซักถามได้ในทุกๆเรื่อง
และสำคัญที่สุดโรงเรียนของเราจะอยู่ข้างๆวัดในวันสำคัญวันที่มีกิจกรรม เราก็จะพานักเรียนนั้นไปสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่วัด แล้วก็ไปทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ น้องไอซ์นี่ก็เป็นน้องที่มีบุคลิกที่โดดเด่นเป็นของตัวเอง มีความกล้าแสดงออก กล้าคิด กล้าพูด แล้วกล้าจะทำนะคะ คือไม่ว่าจะพูดคุยกับเพื่อนร่วมรุ่น พูดคุยกับครูบาอาจารย์ หรือพูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มา น้องจะมีความมั่นใจมาก แล้วน้องจะเป็นคนที่มีความสนใจทางด้านการเมืองเป็นพิเศษ น้องจะใส่ใจ น้องจะเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ตลอดเวลาค่ะ
เขามีความฝันที่อยากจะเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะคะ เขาก็เลย ไปสมัครคัดเลือกสภาเยาวชนของจังหวัดขอนแก่นค่ะ เขาก็พยายามสานฝันเขาให้เป็นจริงให้ได้มากที่สุดนะคะ เขาจะพยายามร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับการเมืองการปกครองค่ะ ก็เหมาะที่เขาจะไปทางด้านของรัฐศาสตร์
คณะรัฐศาสตร์หรือไม่ก็เรียนควบกับนิติศาสตร์ไปด้วย เพราะว่าการเป็นนักการเมืองต้องใช้ความรู้สองแขนงสนับสนุนกันทั้งสองหลักสูตรนี้ก็จะทำให้ผมมีความรู้ในหลายด้าน แล้วก็ เป็น ประกันป้องกันของผมดีกว่าครับก็คือรู้ทั้งเรื่องการเมือง รู้ทั้งเรื่องกฎหมายก็จะเป็น เหมือนกฎหมายก็จะเป็นเหมือนโล่ที่ป้องกันผมไว้ครับ
อย่างน้องไอซ์เนี่ยคิดเนี่ย ถามอยากเป็นอะไรตอบได้แล้ว ซึ่งวันน้องไอซ์เนี่ยน่ารักก็คือพอมีเป้าหมายแล้วฝึกฝนตัวเอง หลังจากทำงานกับน้องๆเราก็ยิ่งมีความประทับใจ แล้วก็พยายามที่จะคุยกับน้องแต่ละคนอะไรก็ บอกว่าอะไรที่คุณลุงเนี่ย support ให้ได้ก็ support อะไรที่อยากจะทำแล้วเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคอะไรบอกมาถ้าช่วยได้ก็จะช่วย ช่วยไม่ได้ก็พยายามหาหนทางที่จะช่วยนะครับ เพราะว่า ก็อยากเห็นพวกเราสำเร็จในเส้นทางแต่ละคนวันหนึ่ง น้องไอซ์จะได้เป็นสส ที่นี่คุณครูก็จะได้ภูมิใจเป็นท่านรัฐมนตรีก็จะได้ภูมิใจนะครับ
ถ้าผมเป็นผู้บริหารบ้านเมืองจริงๆนะครับ ผมจะไปเป็นตัวกลางในการปรับราคาปุ๋ย พยายามทำให้ ของที่มันจำเป็นของเกษตรกรนะครับ ราคาถูกลงแล้วก็จะสนับสนุนสินค้าในประเทศไทยอะครับ ให้ของในประเทศอะครับ ราคาสูงก่อนแล้วค่อยนำเข้ามาอย่างละนิดไม่ใช่ว่านำเข้ามาแบบเยอะๆ แล้วก็ของในประเทศถูก เครื่องมือทางการเกษตรที่ราคาค่อนข้างที่จะแพงแล้วเกษตรกรเข้าถึงได้ไม่เยอะอะครับ อาจจะทำเป็น1หมู่บ้าน มีเครื่องมือทางการเกษตรแบบครบครันทุกคนในหมู่บ้านนะครับ สามารถไปยืมได้ ก็จะเป็นแบบอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เกษตรกรมีผลผลิตที่ดีขึ้น ถ้าเรายังไม่เจอทางที่ใช่ของเรา เราก็ลองทำทางที่ไม่ใช่ของเราไปก่อน และทางที่ไม่ใช่ของเรานะครับ มันจะตัดไปเอง แล้วก็มันจะพาเราไปหาทางที่ใช่ของเราเองครับ มันได้ประสบการณ์มากกว่าที่ได้รับเกียรติบัตรครับ